ข้าวผัดปลาเค็มนะคะ วันนี้ป้าน้องใส่สับปะรด เพื่อไม่ให้ข้าวผัดมันเลี่ยน แต่ป้าน้องไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ อันที่จริงเตรียมหมูไว้ แต่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จะใส่เนื้อหมูก็ได้ แต่วันนี้ใส่ไข่เยอะแล้วก็ไม่ทั้งหมด3ฟองนะคะ ก็จะไม่ใช้ อันนี้กินสองคนค่ะ อันนี้ป้าน้องแบ่งมาแล้วครึ่ง เดี๋ยวเหลือไว้ให้เด็ก กินกับน้ำปลาพริกนะคะ แต่บางคนเนี่ยเขาจะต้องมีแกงจืด แต่ป้าน้องแค่นี้แหละค่ะ ป้าน้องก็กินได้ อย่างมากก็มันติดคออะไรป้าน้องก็มีแตงโม มา อันนี้เราก็มีสับปะรดให้แล้วนะคะ ผลไม้ เห็นไหมคะ อันนี้คือข้าวผัดปลาเค็ม เราผัดให้แห้ง แล้วจริงๆเขาต้องมีแตงกวา แต่ไม่จำเป็นนะคะ เขาก็ใส่ให้สวยงาม แล้วก็ให้มีผักแกล้ม อันนี้มีป้าน้องมีผักกระสังค่ะ มีผักกระสัง แล้วก็มีดอกอัญชัน แล้วก็มีใบอันนี้เขาจะแก้มะเร็งนะคะ เนี่ยแล้วก็มีต้นหอมป้าน้องเพาะไว้ค่ะ เขาไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เนี่ยก็กินทั้งหัวเลยค่ะ แก้มนะคะ ใบอันนี้ก็จะแก้มะเร็งรักษามะเร็งค่ะ สนใจติดกดกระดิ่งข้างขวาติดตาม แล้วกดหัวแม่โป้ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังให้ป้าน้องในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ เนี่ยป้าน้องก็จะตักใส่ไว้เนี่ยนะคะ ใส่ไว้ในตะแกรงไม้ไผ่สานค่ะ เขาจะไม่แฉะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วพอเช้าก็มาเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ช่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องช่องฟรีซนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มายียียีเข้าค่ะ แล้วก็ปล่อยไข่ใส่แล้วไปหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ พริกหวานยักษ์นะคะป้าน้องก็จะหั่นใส่ไปด้วยเพิ่มสีสันค่ะ กับมะเขือเทศนะคะ เราก็เอาไส้มันออกนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นแว่นก่อนแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ พอดีป้าน้องมีกระเจี๊ยบป้าน้องก็จะหั่นกระเจี๊ยบไปด้วยนะคะ ใส่ไปจะผัดข้าวใส่ปลาเค็มหน่อยนะคะป้าน้องก็จะเอามาล้างน้ำน้อยๆนะคะ ตัดครีบตัดหางออกให้หมด เราจะเก็บหัวไว้เวลาต้มน้ำซุปทำหลนหรืออะไรนะคะ ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ สักพักหนึ่งเราค่อยไปทอดไม่งั้นน้ำมันจะกระเด็นเดียวนะคะ แล้วก็ตะแคงไปมาค่ะ แล้วใหม่ๆปิดฝาไว้นะคะ ไม่ให้น้ำมันกระเด็นใช้น้ำมันน้อยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องจับกระทะเนี่ยตะแคงค่ะ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันไปที่หางบ้างหรือไปที่ตรงหลังมันบ้างนะคะ จะไม่ใช้ทอดไว้นะคะ แล้วใช้ส้อมกด แล้วก็นั่นค่อยๆตะล่อมมาข้างเดียวก็พอนะคะ อีกข้างหนึ่งเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวก็ยีให้ เขาเอาไว้เตรียมไปใส่ค่ะ ดูก้างดีๆนะคะ อย่าให้มีก้างปน
ดีนะคะ แล้วยีให้มันชิ้นเล็กนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็มเป็นก้อนๆนะคะ นะคะ ใช้ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะ เอากลิ่นหอมมัน ใช้เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ บางคนก็จะเหม็นด้วย ค่ะ โอเค
ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ
น้องต่อยไข่ใส่ไป1ฟองนะคะ หลังจากเอาข้าวออกมาจากตู้เย็น แล้วก็ค่อยไม่ต้องไปยีมันนั่น พลิกไปพลิกมาเดี๋ยวข้าวมันจะไม่เป็นเม็ดค่ะ แล้วก็ค่อยๆคลุกนะคะ ไข่1ฟองนะคะ ค่อยๆคลุก เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอปลาเค็มก่อนค่ะ
ผักชีต้นหอมนะคะ เมื่อวานนี้หยิบละชั่งใจเพราะว่าน้ำยาฆ่าแมลงมันเยอะค่ะ ป้าน้องก็จะใช้ใบฟอกเลือด หรือจีนจูชายเนี่ยหั่นใส่นะคะ แล้วใบอันเนี้ยจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ เขาป้องกันมะเร็งค่ะ จะกินสดก็ได้ ป้าน้องก็จะหั่นใส่ข้าวผัด
หยาบนิดนึงนะคะ อย่าหั่นฝอยนะคะ เอาไว้ใส่โรยหน้าข้าวผัดหรือใส่ไปในตัวข้าวผัดหน่อยค่ะ ต้องเอาตั้งไฟให้ร้อนให้น้ำหมดก่อนนะคะ ไม่งั้นใส่น้ำมันไปมันจะกระเด็นค่ะ เห็นไหมคะ กระทะเนี่ยป้าน้องจะไม่หันหูออกมาอย่างนี้นะคะ ตอนเรียนเนี่ย เพราะอาจารย์บอกว่าเดินชนหรืออะไรมันจะหกมาใส่ตัวค่ะ จะหันหูเข้าข้างในค่ะ ไข่นะคะ จะเจียวเนี่ยไม่ใช่ไปต่อยทีเดียวนะคะ ต่อยทีละฟอง เพราะถ้าเผื่อมันเสียเนี่ยค่ะ มันจะแยกยากหรือต่อยใส่กระทะ เราก็ต่อยเปลือกไข่เก็บไว้นะคะ เอาไว้ทำปุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวไป1ช้อนชา ใส่ไปเลย อุ๊พอ เอาส้อม ซีอิ๊วขาวลงไป1ช้อนชานะคะ เพื่อให้เขาเค็มค่ะ เวลาตีไข่เนี่ยค่ะ ตีไปทางเดียวกันนะคะ ออกซิเจนเขาจะได้ไม่ออก เราจะให้ไข่นุ่มเนี่ยค่ะ ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงค่ะ หรือบีบมะนาวนะคะ นิดเดียวค่ะ อ่ะ ตีให้เข้ากัน เห็นไหมคะป้าน้องจะใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ แล้วจับกระทะตะแคงค่ะ ให้น้ำมันเขาไหลให้ทั่ว หรือมีแปรง พลาสติกค่ะ ก็เอา ยีที่กระทะให้น้ำมันเขาไหลให้ทั่วค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ ไฟปานกลางนะคะ เอาไข่มาใส่ไอ้หนู เอาไข่ใส่ลงไป แล้วใช้สเปตูล่าเนี่ยปาดไข่ในนี้นะคะ ใส่ แล้วก็ละเลงไป ให้เขาเป็นแผ่นค่ะบางๆ เดี๋ยวเราจะหั่นใส่ข้าวผัดค่ะ ถ้าเผื่อใส่ไปในข้าวผัดเลยเขาจะไม่เห็นนะคะ อย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะ ใส่น้ำมันเยอะแล้วเขาไข่ออกมาไม่สวยค่ะ จะให้เขาสุกทั่วถึงครอบฝาไว้เดี๋ยวนะคะ เร่งไฟนิดนึง เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ม้วน อย่าให้เขาเกรียมมากไปนะคะ เนี่ยก็ม้วนแล้วกดกดนิดนึง เดี๋ยวเอาไปหั่นค่ะ ไว้โรยหน้าข้าวผัดค่ะ ดีฝ่าใส่ไปในข้าวผัดนะคะ เขาจะไม่เห็น อันนี้จะน่ากินกว่ากันค่ะ เดี๋ยวเอาไข่ที่นั่นมาหั่นนะ อย่าหั่นฝอยไปนะคะ ฝอยมากเดี๋ยวเขาจะ เละค่ะ ให้ใหญ่นิด มันจะน่ากินกว่ากัน จะเอาแครอท มาต้ม ให้สุกนิดนึงนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง
เขาจะได้ผัดง่าย ใส่เกลือไปเขาจะมีรสเค็มแล้วทำให้สีของแครอทเนี่ยค่ะ สดใสขึ้นค่ะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ประมาณ2 นาทีค่ะ พอเดือดเดี๋ยวก็เทใส่กระชอนแล้วเอาน้ำเย็นราดน็อกเพื่อให้เขาหยุด การ ไอความร้อนเขาจะได้ไม่สุกต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะสดใสขึ้น อันนี้เพิ่มวิตามิน A ค่ะ มีเบต้าแคโรทีนด้วยค่ะ ลงกระชอนนะคะ เดี๋ยวต้องเอาตะหลิว ค่ะ เราใช้น้ำเย็นน็อกนะคะ ไม่ให้เขาสุกต่อไปนะคะ โอ้ย ที่ เหลือแล้วเราก็หมัก ไข่ไว้ค่ะ หรือเอาเข้าตู้เย็นก่อนก็ได้ แต่ไม่ใช่ช่องฟรีซนะคะ1 คืนเช้ามาก็ต่อยไข่ใส่แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วนี่จะเห็นไหมคะป้าน้องก็จะมีปลาเค็มมาสำหรับจะใส่นะคะ แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีผักจริงๆต้องใช้ต้นหอมผักชีไม่มีป้าน้องก็ใช้ ไอ้ใบผักที่ในสวนเรานะคะ เนี่ยมีกระเจี๊ยบก็ใส่กระเจี๊ยบมะเขือเทศนะคะ พริกแดงหวานแครอทลวกใส่สับปะรด ข้าวผัดจะได้ไม่มันค่ะ ข้าวผัดจะได้ไม่เลี่ยนค่ะ <laughs> นะคะที่ป้าน้องจะทำอาหารอะไรเนี่ย
เวลาพูด
เราต้องเตรียมเครื่องให้พร้อมค่ะ แล้วก็มาตั้งรอไว้ที่หน้าเตานะคะ เพราะไม่งั้น วิ่งไปวิ่งมาเสียเวลาแล้วเปลืองแก๊สด้วยค่ะ แล้วเราเหนื่อยด้วยค่ะ แล้วเราจะได้ไม่ลืม เนี่ยค่ะ ตอนเรียนเราก็ต้องเตรียมไว้อย่างนี้ให้พร้อมนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เนี่ยป้าน้องจะใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ แล้วก็เนี่ยใช้กระทะเจียวไข่เนี่ยค่ะได้ ค่ะ กระทะร้อนค่ะ เอาข้าวลงผัดค่ะ ข้าวใส่นะคะ ลงผัด อย่าเพิ่งผัดค่ะ เกลี่ยไว้ให้ทั่ว นะคะ หรืออะไรติดใช้สเปตูล่าเขี่ยนะคะ เขาจะเวลาเรากดเขาจะโค้งตามรูปได้ค่ะนะคะ เขาจะโค้งตามรูปได้ เห็นไหมคะ จะดีกว่าใช้มือปาดหรือไปใช้ตะหลิวนะคะ อันนี้เขาเรียกสเปตูล่านะคะ เวลาปาดหน้าเค้กแต่งเค้กก็ได้ค่ะ เวลานั่นเรากดลงไปเนี่ยเขาก็จะไปตามลูกกระทะนะคะ ต้องเอาข้าวที่คลุกไข่ไว้เนี่ยนะคะ ใส่น้ำมันน้อยๆ แล้วลงผัดจนข้าวแห้งค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ทีแรกไฟปานกลางแล้วก็ลดไฟอ่อนๆนะคะ ต้องข้าวแห้งนะคะ คนเนี้ยเขามีแรง เขายกอย่างเงี้ยเขานั่นได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าน้องไม่มีแรงค่ะ ถามเด็กเขาเขาบอกเขาไม่มีแรง เนี่ยค่ะ จนข้าวแห้ง แล้วเราก็เอา วันนี้เราจะใส่ปลาเค็มนะคะ ก็ใส่ปลาเค็มไปหน่อย ปลาเค็มที่ยีไว้นะคะ ก็ใส่เข้าไปหน่อย ค่อยๆผัดค่ะ จนให้ข้าวแห้งสนิทนะคะ ไฟอย่าแรงนะคะ เดี๋ยวก็จะไหม้ เห็นไหมคะ ข้าวเริ่มแห้งแล้ว ไหนจะลองฝัด สองมือ <laughs> น้องข้อไม่ค่อยดีค่ะ 80 กว่าแล้ว เด็ก 20 กว่า ไม่ลองฝัด ไอ้แอร์มันแข็งแรงไง มันจับเนี่ยปัด ปึ๊บเข้ามา นี่ไม่ไหว เดี๋ยวไหลเลยย่อหมด เนี่ยค่ะ เขาก็ผัดจนข้าวแห้งสนิทนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยใส่แครอทที่ลวกไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดอีก อย่าเพิ่งเติมอะไรนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ แม่ข้าวจะเป็นเม็ด โอ๊ย นะ เปลี่ยน ก็ผัดไฟอ่อนๆ แล้วก็อย่ากดนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ให้ข้าวกับแครอทเนี่ยเข้ากันดี เห็นไหมคะ ข้าวเขาจะเป็นเม็ดนะคะ อย่าไปใช้ทัพพีกดนะคะ ข้าวจะเป็นเม็ดค่ะ นะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ ก็เอาสับปะรดลงค่ะ สับปะรดครึ่งหนึ่งพอ โอเค ผัดไปเรื่อยๆค่ะ นายสาวๆยกสิ ไหว สาวสู้คนแก่ไม่ได้ คนนั้นเขา35เขาแข็งแรงเขาเคยเป็นเปิดร้านอาหารเขายกกระทะขึ้น กวัดค่ะ ให้มันกระเด้งกระเด้ง อันนี้ใส่มะเขือเทศกับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบดิบใส่ก่อนสิ พริกใหญ่ใส่ไปเลย แล้วก็ผัด เห็นไหมคะเริ่มน่ากินแล้วนะคะ ข้าวผัดนี่ต้องแห้งนะคะ ถ้าเผื่อไม่แห้งจะไม่น่ากินค่ะ แล้วนี้เดี๋ยวก็ชิมนะคะ ว่ามีเค็มไหมนะคะ เอาลงครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ พอเห็นไหมคะ เราไม่ใส่ไข่ไปในนั้นน่ะ เราเอามาทำเป็นแผ่นแล้วหั่นเนี่ยเขาจะน่ากินค่ะ อันนี้มันผัดกับปลาเค็มนะคะป้าน้องก็เลยไม่ได้ใส่อะไร แต่ป้าน้องชิมแล้วป้าน้องว่าเติมซีอิ๊วขาวหน่อยก็อร่อย แต่เดี๋ยวเรามีน้ำปลาพริกค่ะ แล้วเอาผักใบเขียวที่หั่นเนี่ยใส่อย่างละครึ่งค่ะ ค่ะ อย่างละครึ่งเอาไว้แต่งหน้า ค่ะเอาผักใบเขียวใส่อย่างละครึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ดับไฟค่ะ ไข่มันโผล่มาใส่ใบมะกรูดเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาพริกใส่ค่ะ พริกใส่ค่ะ พริกเขียวพริกแดง ใส่นะคะ ส้มจี๊ดเขาจะตัด แค่นี้นะคะ ไม่ตัดกลางนะคะ ไม่งั้นเม็ดมันจะขาด แล้วบีบมะนาวราด มะนาวหรือส้มจี๊ดราดไว้นะคะ หลบมือไปทางนู้นนิดนึงเวลาบีบ นะคะ ราดคลุกไว้ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ป้าน้องหั่นใบมะกรูดใส่เข้าไปข้างล่างนะคะ เพิ่มธาตุเหล็กและแคลเซียมค่ะ เรา มะกรูดเนี่ยเขาน้ำหนักเบา ฉะนั้นเราพยายาม ใส่อะไรให้ได้กินมากที่สุดนะคะ ผลประโยชน์เขาจะมากมายค่ะ นะคะ แล้วก็เอาช้อนมาคนๆ คนให้ทั่ว คน แล้วก็หมักไว้ประมาณ 2 หรือ 3 นาทีนะคะ เนี่ยเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูนะคะ เขาจะเปลี่ยนสี วันนี้ป้าน้องไม่มีหอมในข้าวผัดนะคะ มีได้ที่ต้นมานิดหน่อยป้าน้องก็จะมาหั่นหอมล้างน้ำแล้วก็หั่นตามขวางนะคะ แล้วเดี๋ยวเอามาใส่ค่ะ อันนี้คือน้ำปลาพริกคุณหลวงนะคะ ป้าน้อง ลงไปแล้วปรากฏว่าคนไปทำกิน แล้วก็อร่อยมากค่ะ ก็บอกกันต่อไปยอด ยอดคนติดตามเนี่ย 400 กว่าคนแล้วนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งจบม.6 ด้วยกันที่ตราด เขาบอกไอ้น้อง ทำไมน้ำปลาพริกคุณหลวงเธออร่อยจังเลย ฉันน่ะชอบกินหอมใบมะกรูด ฉันไปลองทำนะ โอ้โห ฉันเอาหอมที ครึ่งกิโลอ่ะ บอกเธอทำทำไมมันเยอะแยะนะคะ เขาบอกก็ฉันชอบกินอ่ะ พอทำมาฉันกะว่ากินสัก 4-5 วัน 2 วันหมดเลย บ้านฉัน 6-7 คน ทุกคนบอกอร่อยหมด เขาก็บอกต่อค่ะ ยอดติดตามอ่ะ 400 กว่าคน ตอนนี้ไม่ทราบขึ้นหรือยัง ป้าน้องไม่ได้เข้าไปดูค่ะ พูดแล้วไม่ได้ถ่าย เห็นไหมคะ อันนี้น้ำปลาพริกคุณหลวงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็คลุกนะคะ เนี่ยวันนี้เราใช้ส้มจี๊ดค่ะ ไม่มีส้มจี๊ดก็ใช้มะนาวนะคะ ที่จันทร์เขาจะใช้ส้มจี๊ดกันค่ะ เขาจะ ไม่เปรี้ยวอย่างเดียวนะคะ เขาจะมีอมหวานนิดๆค่ะ แล้วกินแล้วจะชุ่มคอนะคะ เราก็คลุกทิ้งไว้สัก 3 นาที 5 นาทีนะคะ พริกกับหอมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสดใสขึ้นนะคะ เพื่อนจบ 6 ด้วยกันค่ะ สตรีศรียานุสรณ์นะคะ ป้าน้องทำ YouTube เขาก็ตามป้าน้อง อันนี้เขาบอกเขาเป็นคนชอบกินหอม กับ ใบมะกรูดค่ะ เขาก็เลย ลองไปทำ เขาครั้งแรกเขาซื้อหอมมาครึ่งกิโลค่ะ เขาทำ ถ้วยเบ้อเร่อเลย บอกเธอทำทำไมเยอะนะไง เขาบอกฉันชอบ แล้วบ้านฉัน 6-7 คน พอทำเสร็จทุกคน อุ้ยอร่อย กินไม่เกิน 3 วันค่ะหมดเลย บอกเธอระวังนะ เธอกินน้ำปลาเยอะๆ ฉันก็ทำตามเธอไง ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ มันจะได้ไม่เค็มมากนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับค่ะ ที่ป้าน้องตั้งชื่อ บางคนถามว่าทำไมตั้งชื่อว่า น้ำปลาพริกคุณหลวง เพราะคุณพ่อป้าน้องเนี่ย เป็นคุณหลวงค่ะ แล้วก็ช่างคิดช่างทำเรื่องโภชนาการอะไรเงี้ย พ่อจะแนะนำคุณแม่ว่า นี่ เธออย่างงู้นสิ เธออย่างนี้สิ มันมีประโยชน์ เนี่ยใบมะกรูดมันมีประโยชน์นะ เธอหั่นใส่เข้าไป ปรากฏว่ากินแล้วทุกคนติดใจค่ะ ป้าน้องก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยลงไป นะคะ แล้วก็คนให้ละลายค่ะ
ใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ให้มันเต็มช้อนนี่ พอก่อน น้ำปลายี่ห้อนี้ของป้าน้องไม่ค่อยเค็มนะคะ น้ำปลาจังหวัดตราดค่ะ กระต่ายสามตัวลูกสาวยังติดใจเลยค่ะ น้ำปลาทั่วๆไปทิ้งไว้เนี่ย 3 เดือนขึ้นไปก็ตกตะกอนแล้วค่ะ เป็นผลึกค่ะ เพราะเขาเค็มจัด แต่ยี่ห้อนี้ทิ้งไว้เป็นปีก็ไม่ตกตะกอนค่ะ เนี่ยค่ะป้าน้องก็เนี่ยหมักไว้ เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลละลายซีอิ๊วขาว น้ำปลาเนี่ยค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไป เราหมักไว้แล้วนะคะ แค่นี้ก็จะเป็นน้ำปลาพริกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวาน นี่แหละค่ะ น้ำปลาพริกคุณหลวงค่ะ คุณหลวงช่างคิดนะคะ คุณพ่อชอบศึกษา แล้วก็นำสิ่งดีๆมาปรับปรุงค่ะ เพื่อตัวเองและเพื่อส่วนรวมค่ะ ก็เป็นวิชาความรู้ป้าน้องก็จะได้ คุณแม่ก็เป็นคนช่างทำค่ะ แล้วก็ช่างคิด แล้วก็ชอบเรียนรู้ ใครเขาทำอะไรเนี่ย คุณแม่ไปเรียนรู้หมด ทำได้หมด แส้หางม้าไปอยู่ร้อยเอ็ดก็ไปปั่นด้าย ไปทอมุ้งทอผ้าห่ม แล้วก็อะไร ทอผ้าไหมค่ะ ไปอยู่จันทร์คนเขามาเช่าบ้าน เขาซื้อหางม้ามา มาทำเป็นแส้ไล่ยุง คุณแม่ก็ไปเรียนรู้จากเขา ก็ฝากเขาซื้อแล้วก็มาเรียนทำจากเขาค่ะ อาหารมื้อเช้าป้าน้องค่ะ ข้าวผัดปลาเค็มกับสับปะรดนะคะ ป้าน้องใช้ไข่ไม่ได้ใช้หมูเลยค่ะวันนี้ น้ำปลาพริกคุณหลวง แล้วป้าน้องก็จะมีแตงโม มีน้ำสมุนไพรค่ะ เห็นไหมคะ ป้าน้องไม่เรื่องมาก ไม่ต้องมีแกงจืด หรือต้มยำอะไรแล้วค่ะ แค่นี้ป้าน้องก็กินได้แล้วค่ะ สุขภาพถึงแข็งแรงไงคะ มาทำข้าวผัดปลาเค็มกับน้ำปลาพริกคุณหลวงค่ะ ใครอยากจะดูวิธีทำและรู้เคล็ดลับต่างๆ เข้าไปตามใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ ในนั้นป้าน้องจะมีเคล็ดลับและวิธีทำต่างๆให้ทุกคลิปเลยค่ะ ถ้าเผื่อคนไปทำตามเนี่ย เห็นอันนี้นะคะ เขาไปทำตาม แต่เขาโทรมาหาป้าน้อง หรือกดมาทางไลน์มาบอกว่า ไอ้น้องนะ เธออย่าเลิกทำนะ ไอ้ YouTube เนี่ย ถามทำไมอ่ะ โอ้ เธอทำแต่ละอย่างเนี่ย ฉันเอาไปลองทำเนี่ย มันอร่อย บางคนก็บอกว่าซื้อกับข้าวกิน พอถึงเวลาที่นึกอะไรไม่ออกก็มาเปิด YouTube ป้าน้อง ก็บอกบางที เฮ้ย ไอ้น้องเธอทำง่ายๆว่ะ แต่มันก็อร่อย ป้าน้องบอก นี่เธออย่าโทรมาอย่าไลน์มานะ เธอคอมเมนต์เข้าไปใน YouTube เลย เขาบอกว่าเขาพิมพ์ไม่เป็นค่ะ คน 70 กว่าไป ในรุ่นทั้งหมดก็เห็นมีป้าน้องเนี่ยค่ะ อยู่คนหนึ่ง นอกนั้นก็ทำไม่เป็น ก็บอกหัดสิ เขาก็ไม่เชื่อไม่หัด เขาบอกฉันไม่เก่งเหมือนเธอเนี่ย เอ้ย เธออย่าไปคิดสิ ฉันก็ไม่ได้เก่ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราเกิดมาเนี่ยเราไม่เป็นหรอก แต่เราเรียนรู้จากเด็กรุ่นหลังก็ได้ ให้เขาสอนมันช้านะก็ทำได้ยากนะ ก็บอกให้เขาบอกช้าๆ แล้วก็จดลงสมุดนะคะ แล้วก็ทำทีละขั้นตอนสงสัยก็ถามเขาค่ะ นานๆเราก็จะเป็นเองค่ะ ทุกคนไม่โง่นะคะ ทุกคนไม่ได้เก่ง แต่อาศัยความพยายาม ความอดทน ความภาคเพียร ความใส่ใจ ป้าน้องก็ไม่ใช่คนเก่งนะคะ แต่ป้าน้องเป็นคนลักษณะจิตอาสาค่ะ มักจะให้วิชาความรู้และสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เพื่อเมื่อเราตายไปเนี่ย มันจะได้ไม่สูญไปกับตัวเราเองค่ะ มันจะเป็นมหากุศล เกิดชาติหน้าเราจะได้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะ แล้วทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือเรานะคะ สนใจเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องเห็นไหมคะ ถ้าเผื่อเราเอาไข่เนี่ยลงไปผัดในนั้นเนี่ยเขาก็จะป่นไปมันจะไม่สวยเราเอามาทำเป็นแผ่นบางๆ นี่น้ำปลาพริกคุณหลวงค่ะ กินกับข้าวผัดค่ะ อย่าลืมเข้าไปตามใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ คุณจะได้เคล็ดลับต่างๆมากมายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ข้าวผัดที่ดีนะคะ ข้าวต้องเป็นเม็ดนะคะ ไม่เละนะคะแล้วแห้ง เห็นไหมคะ การที่เราผัดข้าวเนี่ย เราบางคนจะตอกไข่ใส่ลงไป ป้าน้องใช้ไข่1ฟองคลุกข้าวที่แช่ตู้เย็นค้างไว้1คืน แล้วอีก2ฟองป้าน้องก็เอามาต่อยใส่ภาชนะแล้วใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยค่ะ ใส่น้ำไปหน่อยเพื่อให้เนื้อไข่เขานุ่มนะคะ แล้วก็ตีไปทางเดียวกัน แล้วก็ใส่น้ำมันน้อยๆละเลงให้ทั่วกระทะนะ แล้วก็เอาไข่เนี่ยลงแล้วค่อยๆยกกระทะขึ้น ตะแคงไปตะแคงมาเพื่อให้ไข่วิ่งไปตามกระทะ เขาจะได้เป็นแผ่นแล้วก็สุกสวยงามค่ะ แล้วพอ พอเราพอใจแล้วเหลือตรงกลางเราก็เอาฝาลังถึงครอบนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวเขาจะเป็นเม็ดค่ะ นะคะ เมื่อก่อนป้าน้องก็ทำไม่เป็นนะคะ แต่พอดีมีเด็กเข้ามาอยู่เขาเปิดร้านข้าวแล้วเขาก็ทำ โอ้โหเขาผัดซะจนเขายกกระทะเนี่ยค่ะ แล้วก็ฝัดฝัดฝัด แต่ป้าน้องยกฝัดไม่ไหวค่ะ หมดแรงขนาดเด็ก20 กว่าเขาก็ยังทำไม่ได้นะคะ คนนั้นเขาทำจนชำนาญค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยคือลักษณะข้าวผัด ที่ถูกต้องค่ะ เรียนไปเถอะค่ะ ไม่มีใครที่จะ เรียนจบหรอกค่ะตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ แม้แต่อายุมากน้อยเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนค่ะ ยิ่งเรียนเรายิ่งได้ความรู้นะคะ และอย่าไปทำเป็นอวดเก่ง คนอื่นเขามี เคล็ดลับมีอะไรเขาจะไม่บอกเราค่ะ เราต้องทำเป็นเฉยๆ แต่กระตือรือร้นอยากรู้อยากเห็นจริงๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะอดเมตตาเราไม่ได้หรอกค่ะ คนที่ไปคุยอวดคุยอะไรเนี่ย หรือทำเป็นเก่งเนี่ย จะไม่ค่อยได้ความรู้และเคล็ดลับหรอกค่ะ นะคะ เห็นลักษณะข้าวผัดที่ดีนะคะ กินป้าน้องก็ค่อยๆตักน้ำปลาพริกลงราดค่ะ มันก็จะเพิ่มรสเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ มันก็จะอร่อยยิ่งขึ้น ฉะนั้นตอนผัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเค็มเลยนะคะ เพราะเราใส่ปลาเค็มไปแล้ว เค็มนิดๆแล้วเรามาเติมเอาค่ะ